ใส่ไก่ลงไปเลยจ้า หม้อเดือดแล้ว ใส่น้ำมะขามเปียก ตามลงไป เท่านี้ก่อน น้ำปลาเติมเข้าไป เกลือรสดี โอ้ย ไม่ใช่ เกลือผงชูรส น้ำตาลลงไป เป็นอันเสร็จเรียบร้อย คือต้มข่าไก่นะจ๊ะ วันนี้ไม่มีหัวปีหรอกจ้า ตะข่าอ่อนกับเครื่องแกงจ้า สุดยอดไปจ้า ยั่วๆจ้า